อืม เราจะมาสอน Groupmanagers นะครับ ทุกคนถามว่าชื่อข้างหลังทำไงการบัญชีเนี่ย นะการบัญชีการบัญชี ก็ทับ เลข N group
ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุข
group มา มาเจอ
ลองคิดทบทวนเรื่องราวที่เราเคยผ่านเก็บวันเวลาเก็บความทรงจำเก็บเรื่องราวเหล่านั้นเอาไว้ในใจ
เฮล พิมพ์ถูกปะ อืม manager
ดอกไม้ที่เราสองคนเคยร่วมกันปลูกถนนเส้นนั้นที่เราสองคนเคยผ่าน
มันพิมพ์ว่าเฮลเลย โอเคไม่รู้ไม่ต้องสนมันหรอก
กล่องของขวัญของนั้น ตุ๊กตาตัวนั้นที่เธอให้ฉันยังจำมันได้ไหม
แล้วก็ทำเนี่ย
วันเวลา ที่แสนมีความสุข
man s s v นะ man s v คือตัวนี้นะ
วันที่เราซาบซึ้งและตรึงใจ
เนี่ยตัวเนี้ย
อ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบหวานรอยยิ้มของเธอยังจำมาจนถึงวันนี้
ก็ ทำอะไรวะ ชื่อของเรา แล้วก็
กอดหมอนที่น้ำลายเธอยืดใส่ช่อดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้ทุกๆสิ่งและทุก
อะไรดี นี่นะ การบัญชี
ทุกอย่าง มีไว้เพื่อคอยเตือนใจฉัน
นี่นี่
ว่าฉันจะรักใครไม่ได
ก็ชื่อเรา
้ อีก วันนี้ฉันพร้อมจะหยุดหัวใจ
ตามด้วย sub suffix นะครับ
อ้อมกอดของฉัน
แล้วก็ชื่อใหม่ที่เราจะทำ
รอยจูบของฉัน
โอเคผมก็จะทำ
มันมีไว้เพื่อเธอเพียงคนเดียว
at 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 หกแล้วก็ at n ผมก็จะเปลี่ยนชื่อสินะเอาการ
แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกความรักที่เราสองคนเคยร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆฉันก็ทำมันพังเหลือเพียงความหลังตอกย้ำหัวใจ
บัญชี โอเคผมก็จะ ใส่นี่ด้วย โอเคนะดูนะครับ
วันเวลาที่แสนมีความสุข
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ฉันก็ทำมันหล่นหายไป
โอ้โคตรเจ๋งเลย โอเคครับ
อ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบ
สำหรับวันนี้ผมก็ ขอลากันนะ
หวานรอยยิ้มของเธอ
ขอ อุ้ย
ฉันคงไม่มีวันได้เจออีกแล้ว
ขอลากันไปก่อนนะครับ อยู่กับเซิร์ฟ AlineZ ครับ
สุดท้ายวันนี้คงทำได้เพียงกอดหมอนใบเดิมที่เธอเคยหนุน
ส่วนใครที่อยากเล่น เจ้า ไอ พีลง
กอดทุกๆสิ่งและทุกๆอย่าง
ใต้ลิงก์ description นะบ๊ายบาย
กอด